แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท กระทรวงการคลังปรับโอนซ้ำเร็วขึ้น รอบแรก ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นี้ตรงกับวันจันทร์ที่ใกล้จะถึงนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระ ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ช่องที่สื่อสารให้สาระความรู้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ล่าสุดวันนี้มีการเปิดเผยจากกระทรวงการคลัง โดยนะครับโฆษกกระทรวงการคลัง ซึ่งแน่นอนครับที่ผ่านมาช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ก็ได้นำเสนอว่าการโอนเงินซ้ำในเดือนตุลาคมจะโอนวันจันทร์วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม คงจะยืนยันชัดเจนสำหรับวันนี้กระทรวงการคลังเผยแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท ไม่สำเร็จ สามจุดแปดหนึ่ง แสนคน พร้อมปรับโอน ซ้ำ สามรอบเร็วขึ้น รอบแรกก็คือวันจันทร์วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ หรือหลังเที่ยงคืนวันอาทิตย์ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ รอรับเงินสด ตามรอบการโอนเงินของธนาคารแต่ละธนาคารกำหนด แนะนำนะครับให้ผู้พิการแก้ไขข้อมูล กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผูกบัญชีพร้อมเพย์ ซึ่งวันนี้นะครับล่าสุดวัน นะครับพฤหัสบดีวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางด้านนายพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้ออกมาเปิดเผยว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทางกระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางได้จ่ายเงินเป็นเงินสดให้กับกลุ่มเป้าหมายตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และคนพิการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งสามารถจ่ายเงินให้ผู้ที่มีสิทธิ์รวมทั้งสิ้นจำนวน สิบสี่ล้านสี่แสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบแปด คน โอนจ่ายเงินสดสำเร็จ หนึ่งหมื่น บาทจำนวน สิบสี่ล้านห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด คน โอนจ่ายเงินสด หนึ่งหมื่น บาทไม่สำเร็จเป็นจำนวนเงิน สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด คน ซึ่งทางโฆษกกระทรวงการคลังได้กล่าวว่าขณะนี้มีจำนวนผู้พิการที่ยังไม่ได้รับการจ่ายเงิน เนื่องจากยังไม่ได้ทำการต่ออายุบัตรประจำตัวผู้พิการ หรือยังไม่ได้ทำบัตรประจำตัวผู้พิการให้สมบูรณ์ รวมทั้งมีรวมทั้งถึงผู้ที่มีสิทธิ์ นะครับ ที่กรมบัญชีกลาง ยังจ่ายเงินไม่สำเร็จ คงเหลือจำนวนไม่มาก ดังนั้นทางกรมบัญชีกลาง <coughs> จึงได้กำหนด วันจ่ายเงินสดวันโอนเงินสด <coughs> ตามโครงการ ใน <coughs> ในรอบของการโอนเงินซ้ำรีเทิร์นซ้ำให้แก่ผู้ที่มีสิทธิ์ กลุ่มดังกล่าวให้เร็วขึ้น ซึ่งจากเดิมกำหนดไว้วันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม เลื่อนจ่ายโอนเงินสด หนึ่งหมื่น บาท เป็นวันจ่ายโอนเงินสดเป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือหลังเวลาเที่ยงคืนของวันอาทิตย์วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ขึ้นอยู่กับ กรอบเวลารอบเวลาการโอนเงินของแต่ละธนาคาร สำหรับผู้พิการจะต้องทำบัตรประจำตัวผู้พิการหรือต่ออายุบัตรผู้พิการภายในวันพฤหัสบดีวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา หากไม่ทันรอบนี้ ก็ต้องรอรอบต่อไป ที่จะได้รับเงินรอบที่สอง สำหรับผู้ที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะต้องทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้กับหมายเลขนะครับบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักเท่านั้น และแก้ไขบัญชีให้ทัน ภายในวันพรุ่งนี้วันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงจะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ เป็นการแจ้งความคืบหน้าล่าสุด วันนี้ สำหรับโฆษกกระทรวงการสำหรับโฆษกนะครับสำนักงาน <coughs> ได้แจ้งสื่อสารวันนี้น่าจะเป็นที่ชัดเจน สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง โฆษก นะครับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้แจ้งชัด อย่างไร รีบแก้ไข นะครับเป็นความคืบหน้าล่าสุด สำหรับการแจ้งการสื่อสารวันนี้หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ